ไม่ต้องลงไปนะตาม้วน เดี๋ยวฉันจะลงไปเอง ฉันต้องมาดูไร่ดูนาฉันซะหน่อย เดี๋ยวเกิดเธอเดินลงตามไปเดี๋ยวเขาก็หาว่าเธออะไรเป็นอะไรกับฉัน จะดูน่าเกลียดเข้าใจไหม ฉันเป็นนางงามนะ ฉันจะต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ในสายตาผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องจริงหรือว่าโลกโซเชียลเข้าใจไหม เธอจะเสนอหน้าออกมาไม่ได้เด็ดขาด เธอต้องอยู่เฝ้ารถที่นี่ ฉันจะไปดูไร่นาซะหน่อยตอนฉันประกวดใหม่ๆน่ะ ฉันได้รางวัลมาทุกทีคือได้ที่หนึ่งมาตลอด ฉันก็สะสมเล็กผสมน้อยฉันก็มาซื้อที่ซื้อไร่ซื้อนา ตอนนี้ก็เกือบสองร้อยไร่เข้าไปแล้ว ฉันต้องดูก่อน บอกให้เชื่อฟังบ้างไม่ใช่มา ทำท่ายึกยักยึกยัก ฉันเอาเงินนะจ้าง มันไส้ ให้มาเป็นคนขับรถหน่อยทำเผยอหน้า ทำยังก็เหมือนเป็นเจ้าผู้เจ้าของเรา ไอเราหรือสงสาร เห็นพ่อแม่ก็ไม่มี อยากจะช่วย ค้ำหนุนจุนเจือ ก็ทำตัวเสอะอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาเราไม่อยู่ก็ไปพูดนินทาเรา ไปพูดนินทาให้เพื่อนๆฟังว่าเคยได้เสียกับเราแล้วสองครั้งสามครั้ง ไอเราก็อยากจะเอาเรื่อง ก็แต่เพราะความสงสาร ไม่อยากจะเรื่องบานปลาย สงสารเด็กมันมันไม่มีอนาคต ก็เลยปล่อยเริ่มตามเลย พูดมาแล้วเศร้าไม่พูดดีกว่า ที่ไร่ที่นาปีนี้ก็ยิ่งฝนฟ้าก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วยสิ ดูสิ เนี่ย กะดูด้วยสายตาแล้วคงประมาณ สองร้อยกว่าไร่ได้ที่ซื้อไว้อ่ะ นี่ก็จ้างเขาส่วนมากก็ไม่ใช่ดำหรอกจะหว่านเอา จ้างเขาหว่านหมดเนี่ย หมดไปหลายหลายหมื่นบาทเช่นกัน นี่ก็ว่าถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆก็คงต้องขาย คงต้องขายแล้วไม่ไหว นี่จะปักประกาศขายแล้ว หนองน้ำนี่ก็เหมือนกัน ไม่รู้จะเอาอะไรมาเลี้ยงก็ไม่รู้ ซื้อลูกจระเข้มาเลี้ยงเลี้ยงก็หายหมด ไม่รู้ใครเอาไปกินกันหมด นี่ต้องไปหาซื้อลูกปลาฉลามมาเลี้ยงอีกอย่างแล้วเขาจะได้ไม่กล้าลงหนอง น่าเบื่อจริงๆเลย ร้อนมาก อยู่ก็นานไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ ไอเราก็ไม่ค่อยชินกับอาหาร บรรยากาศแบบบ้านนอกอย่างนี้เท่าไหร่นักเพราะเราต้องอยู่ห้องแอร์ตลอดเวลา เราเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศธรรมชาติเราต้องอยู่แบบห้องแอร์ที่เร่งแอร์เย็นเจี๊ยบถึงสิบหกองศา เราถึงอยู่ได้ เพราะผิวพรรณเราเนี่ย มันเปราะบางซะเหลือเกิน ตอนไปเดินอยู่พรมแดงตอนประกวดที่เมืองคานน่ะ ถ้าอากาศไม่ ลบสิบหกองศานะ เราจะไม่เดินในงานนั้นเลย เราถือว่าไม่ให้เกียรติเรา ใช่ไหม ทางคณะกรรมการที่เมืองนอกที่เมืองคานน่ะ ประเทศฝรั่งเศสอ่ะ ต้องวิ่งหูดับตับไม่กุลิกุจอไม่ว่าจะเป็นกองประกวดไม่ว่าจะเป็นสถานทูตต่างๆวิ่งกันให้ขวักไขว่ไปหมดเลยค่ะ เพื่อจะ ทำองศาให้ได้เหมือนกับ ที่ ที่อะไรดีอะ ที่นางงาม อย่างซุปเปอร์แด้เนี่ย สามารถใช้ชีวิตหรือดำเนินการได้ ถ้าต่ำกว่าสิบหกองศาหรือสูงกว่าสิบหกองศา เราจะไม่เดินเลยถือว่าไม่ให้เกียรติเรา เนี่ยดูสิเนี่ยมาอยู่อย่างนี้เลยยังไงเนี่ยดูสิอากาศ ร้อนมาก เนี่ยไม่จำเป็นไม่อยากมาหรอก คิดไปอีกทีทำไงดีอะชีวิตเรา หรือจะกลับไปที่เมืองคาน จะกลับไปอยู่ที่นู่นเลยดีไหม คิดไม่ตก อุ้ยตายแล้วคิดไม่ตก จะทำไงดี อากาศแบบนี้ ไม่ได้แล้วคิดไม่ตก ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน จะทำยังไงดี จะทำยังไงกับชีวิตดีช่วยบอกฉันที ช่วยบอกฉันที ไม่ฉันต้องไปแล้ว ฉันไม่มีทางออก